ต นานานา มงคลชีวิต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้เวลาเราก็มาเพิ่มเติมคุณธรรมในตัวกันต่อนะครับ วันนี้ก็มาถึงมงคลที่2คบบัณฑิตตอนที่2กันแล้วนะครับ
คนเราเกิดมาทุกคนก็ย่อมอยากจะได้รับความสะดวกสบายกันทั้งนั้นนะครับ เช่น อยากได้เสื้อผ้าดีๆ อาหารอร่อยๆ บ้านที่สะดวกสบายเป็นต้นครับ ทั้งคนพาลและบัณฑิตเองต่างก็อยากได้ในสิ่งเหล่านี้เหมือนกันนะครับ
แต่จะมีวิธีการที่ได้มาแตกต่างกันครับ จะแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ก็ต้องไปฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านขยายความให้ฟังกันนะครับไปกันเลยครับ
คุณธรรม4ประการด้วยกัน ที่จะทำให้คนเราเนี่ย หาประโยชน์ในชาตินี้ได้ หรือว่าหากำไรชีวิตในชาตินี้ได้ให้เต็มที่ใช่ เขาหายังไง เขาไปคว้าคุณธรรมมา หมวดหนึ่ง พระพุทธเจ้าเรียกกันพระพุทธเจ้า เคยตรัสเอาไว้ให้ กับ พราหมณ์คนหนึ่งในสมัยพุทธกาลนั้น แล้วก็พวกเราชาวบ้านชาวไทย มักจะ ได้ยินหมวดธรรมหมวดนี้กันว่า หัวใจเศรษฐี หัวใจเศรษฐี หรือวิธีตั้งเนื้อตั้งตัวให้ได้ คือคนเรานะถ้า มันมีช่วงหนุ่มกับช่วงแก่และช่วงสาวกับช่วงแก่ ไอ้อยากจะได้ความสุขทุกอย่างที่ว่ากันมาเมื่อกี้นี้นะ อยู่ดีๆให้ได้มาเป็นไปไม่ได้มันต้องไปหาไปขวนไปขวายมา ไอ้การจะขวนไปขวายหาสิ่งเหล่านี้มาน่ะ จะหาตอนไหน จะหาตอนหนุ่มหรือจะหาตอนแก่ ถ้าจะขวนขวายหามาอีกอาจจะหาอีตอนหนุ่ม หามาได้แล้วตอนแก่ก็สบายได้สิ่งเหล่านี้ไปครบเต็มที่ แต่ว่าเมื่อตอนหนุ่มขี้เกียจตอนเป็นสาวขี้เกียจมัวไปเฮฮาฮาคือซะเพลินไป พอรู้ตัวว่าสิ่งเหล่านี้มันจะขาดไปขวนขวายหาตอนแก่ จ้างก็หาไม่ได้ คนพาลน่ะ จะไปทอดอารมณ์ซะคิดว่า จะไปขวนขวายหาสิ่งเหล่านี้เนี่ยเอาอีตอนแก่ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะร่างกายมันไม่ให้ แต่ว่าบัณฑิตแล้วก็จะฉกฉวยเอาตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่แหละ ไปหาสิ่งเหล่านี้มาให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองให้ได้ก่อนแล้วไปสบายเอาตอนแก่ คุณธรรมสี่ประการนั้นอะไรนะ เขาใช้คำสั้นๆว่าอุอาตะสะนะอุคืออะไร ฐานสัมปทา ออ่างสระอุตปตักถอฐานสระอานอหนู อุตฐานสัมปทา เราว่า ถึงพร้อมด้วยความหมั่น นะ ไม่ขี้เกียจนั่นเอง วิสัยของบัณฑิตเนี่ย ความที่ใจใส พอใจใสปัญญามันก็เกิดพอปัญญามาเกิดรู้เลยว่าเกิดเป็นคนนี่มันต้องขยันนะ ก่อนอื่นเนี่ยเกิดเป็นคนมันต้องขยัน ขยันไว้ก่อนแล้วไอ้นี่แหละมันจะเริ่มเป็นกำไรชีวิตแต่ต้น คือคนพาลเนี่ยพอเห็นคนขยันเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่โง่ทำงานเป็นงัวเป็นควายอยู่ได้ต้องเราสิ เที่ยวมันทั้งวันเลยเตะฝุ่นใส่กระสอบขายนู่นไปนู่น แต่ว่าวิสัยของบัณฑิตไม่ใช่เรา ก่อนอื่นขยันก่อนฝึกกันมาตั้งแต่เล็กใช่ไหมทำงานกันให้เป็น อุตฐานสัมปทาแปลว่าถึงพร้อมด้วยความหมั่น นะถึงพร้อมด้วยความหมั่น คือตั้งแต่หมั่นศึกษาธรรมะอย่างที่เราหมั่นกันเนี่ย หมั่นศึกษาธรรมะหมั่นหาความรู้จนกระทั่งหมั่นหาทรัพย์เข้ามาด้วย เพราะความรู้ความจริงก็เป็นทรัพย์อย่างหนึ่งเหมือนกันในช่วงนี้พ่อแม่ยังเลี้ยงเราอยู่แหละเราเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาอ่ะ เมื่อท่านยังเลี้ยงเราอยู่มีกินมีใช้พอประมาณนี้ไปหมั่นแค่ก่อน ไปหมั่นหาความรู้มาใส่ตัว และไอ้ความรู้นี่มันจะเป็นทรัพย์ต่อไปข้างหน้านี่ถึงพร้อมในความหมั่น โบราณเขาก็ใช้ตัวย่อว่าอุนะ อันที่สองอารักขสัมปทา อารักขอารักขานะแปลว่ารักษา อารักขสัมปทาแปลว่าถึงพร้อมด้วยความ เก็บรักษาถ้าพูดภาษาชาวบ้านบอก เมื่อขยันหามาแล้วก็ขยันเก็บด้วยสินะอารักขสัมปทาขยันเก็บ วิสัยบัณฑิตนะมาอีลุยฉุยแฉกหรอก เพราะฉะนั้นใครมีลูกมีหลานน่ะ มันใช้อะไรมันก็ทิ้งทิ้งขว้างขว้างแล้วก็ไม่เรียวนะหวดมันเข้าไป ไม่เรียวหวดไม่รู้สึกกระพดตีหมานะเอามาตีมันก่อน จะช่วยตีหมาเลยตีมันก่อน หวดเข้าไปตีมันเข้าไป ถ้าปล่อยมัน ตั้งแต่เล็ก หยิบอะไรก็ทิ้งตรงโน้นหยิบตรงนี้ทิ้งตรงนี้เสื้อใช้ใช้ยังไม่ได้กี่ทีเลย พอแม้มีแฟชั่นชุดใหม่มาไอ้ของเก่าโยนทิ้งไปก่อนไปหาของใหม่มาเอาอีกแล้ว ไอ้พวกนี้โรคบ้าแฟชั่นมันท่วมหัว ไม่ถึงพร้อมในการรักษาซะแล้วนี่ไม่ขยันเก็บซะแล้วนี่ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ อย่าไปตามใจ มีลูกหลานก็อย่าไปตามใจมันแม้แต่ตัวเราเองก็อย่าเที่ยวตามใจตัวเองเกินไป เอาขอเอาตัวเองเป็นตัวอย่างก็แล้วกัน เมื่อจบมาจากต่างประเทศใหม่ๆตอนนั้นก็คนเดียวแล้ว อยู่คนเดียว คนเดียวเดือนประมาณทำงานก่อนเดือนประมาณสักหมื่นเศษนิดๆ แต่ว่าขยันหานะขยัน แต่เก็บไม่เป็นที่ใช้เงินไม่เป็นนั่นเอง นะ ใช้เงินไม่เป็น คนเดียวนี่แหละเมื่อ15-16 ปีก่อนโน้นเดือนละหมื่นกว่านี่มันน่าจะพอใช้ ไม่พอหรอกบางเดือนเนี่ยไปยืมพ่อไปใช้ด้วยนี่เป็นสักพันนี้ ใช้คนเดียวนะ ไม่พอ แม่ก็เลยเรียกไปเตือน แม่ว่าอย่างนี้ ลูกเอ้ย รายได้เท่าไหร่นะไม่สำคัญหรอกนะลูก สำคัญว่ามันเหลือเท่าไหร่ แม่ว่าอย่างนี้ก่อน ลูกเอ้ยได้เท่าไหร่มันไม่สำคัญหรอก สำคัญว่ามันเหลือเท่าไหร่ ก็เถียงแม่นะ แม่ ได้มากมันก็เหลือมากได้น้อยมันก็เหลือน้อย แม่ก็เลยตอบกลับ ถ้าได้มากเหลือมากได้น้อยเหลือน้อยแล้วแม่ไม่ต้องส่งเองเรียนจนทั้งป่านนี้หรอก เรียนทั้งเมืองนอกเมืองไทยเนี่ยต้องมาเรียนกันทำไมถ้าได้มากเหลือมากได้น้อยเหลือน้อยแล้วก็ เพราะว่าในโลกนี้ ได้มากแล้วเหลือน้อยมีอยู่ ได้น้อยแล้วเหลือมากเนี่ยมีอยู่ เป็นยังไงได้มากแล้วเหลือน้อย ท่านผู้เฒ่าท่านก็ยกตัวอย่างขึ้นมาเชื่อว่าแม่นะอ่านหนังสือ ไม่ค่อยจะออกนักหรอก แต่ว่าท่านก็สอนลูกก็นั่นแหละลูกแล้วคว้าปริญญามาเป็นกระบุงเนี่ย แต่ต้องให้ผู้เฒ่าเจนโลกไม่มีปริญญานะมาสอนให้มันว่าอย่างนี้ ได้มากเหลือน้อยนะเหมือนอะไร เหมือนเอาเข่งตักน้ำ ตอนเข่งอยู่ในน้ำนะน้ำเต็มเข่งเลยแต่ห้ามยกนะ ยกแล้วมันมีเหลือน้ำติดอยู่หรอก